ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่านจาก 28HB News สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวที่จัดว่าสุดยอด แต่คุณไม่ต้องอ่านให้ปวดตา ผมคนนี้จะเล่าให้คุณฟังแบบมันหยด วันนี้เรามีเรื่องราวที่โคตรจะประทับใจ เรื่องมันเริ่มที่ค่ายทหารครับคุณผู้ชม เมื่อผอทวีรพงษ์อวยพร ท่านผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 51 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเท่ๆว่าผบชพัน51ท่านจัดใหญ่ไฟกระพริบ ท่านไม่ได้แค่ยืนโบกมือ bye bye แต่ท่านจัดอาหารพิเศษครับคุณผู้ชม จัดเต็ม จัดหนัก เพื่อใครครับ เพื่อตอบแทนความดีงามของน้องๆทหารกองประจำการ ที่กำลังจะถึงวันปลดประจำการแล้วกลับบ้านไปเป็นพลเรือน รู้ไหมครับว่าทำไม เพราะน้องๆกลุ่มนี้คือคนเล็กที่ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ช่วยเหลือภารกิจของหน่วยชพัน51อย่างสุดลิ่มทิ่มประตู มาตลอดช่วงเวลาที่รับใช้ชาติ นี่คือการแสดงความขอบคุณที่โคตรจะจริงใจ ที่ท่านผอบอเห็นความสำคัญของน้องๆทุกคน บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องกิน แต่มันคือเรื่องของน้ำใจและความผูกพัน เอาละครับคุณผู้ชม เรื่องราวสุดซึ้งกินใจแบบนี้ มันทำให้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ คอมเมนต์มาเลยใต้คลิปนี้ กดไลค์ให้กำลังใจท่านผอบอและน้องๆทหารที่กำลังจะปลดประจำการกันหน่อย และอย่าลืมกดติดตามช่อง 28HB News ไว้ด้วย ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณมันถึงที่แบบนี้ทุกวัน วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ